ของทอดบอด
ไก่นี่มันโคตรอร่อย ถ้าเกิดใครติดตามเรานะคะ ก็จะรู้ว่าปีปีได้ทำไก่ทอดหาดใหญ่เป็นสีดำ
สิ่งที่ปีปีทำและยากที่สุดก็คือกุ้ยช่ายของทอดนะ
ปีปีเล่น แล้วรู้ไหมว่าคนที่ต้องคอยเก็บเช็ดของที่ปีปีทำเลอะ
มา
คือหนู
ทอดเลย แกมจิ้มออกมาก่อน
ปีปี
โอ้โห นี่ ปั้นได้สวยงามมาก เพราะจากปีปีเคยปั้นเนี่ย
ขอเลยว่าอย่าทำเมนูเนี้ยในรายการอาหารที่ไหนอีก
<laughs>
คือแม้แต่ช่องNatTongก็คือไม่ต้องแล้ว
ของทอดซองแดงโลตัสงานปีนี้ต้องมีนะทุกคน
แต่ว่าเราจะไม่จัดเอง คือหมดเนี่ยถ้าเกิดเราทำเองอ่ะมันจะใช้เวลานานแล้วก็วัตถุดิบเยอะมากๆเลยทุกคน
ต่ำๆผมต้องใช้เวลาทำประมาณปีสองปีนะ
กินเลย
นี่ทุกคน อันนี้น้ำจิ้มจากของเขาเลยนะ
อร่อย
แต่อยากกินโดนัทกุ้งมาก โอ้โห อันนี้คือไก่ที่ทุกคนชอบ
เป็นไก่ที่แย่งกันตอนกินพิซซ่า
อืม
ไก่นี่มันโคตรอร่อย หาง่ายทอดง่าย
ของทอดซองแดงโลตัสครับทุกคน
อืม
อร่อย โอ้โห
เธอกินหนังไก่ไปหมดเลยเหรอ
เปล่าไม่ได้กิน